อีกวิดีโอครับเนี่ยผมตอนนี้ผมปรับหนังสือแผนที่ให้เข้ามามากแล้ว แทบติดกันเลยครับ ปรับมิติเข้ามาแล้วไม่สูงดีกว่าเพราะว่าคิดถึงตอนใส่นะไม่เกี่ยวอ่ะ ติดไอ้หลานตัวแสบไปด้วย โอ้มันช่วยงานช่วยงานที่ร้านดีดูแลคนแก่ดูแลจะต้องไปเฝ้าน้าที่โรงพยาบาลซะมั้งเนี่ยปิดเทอมพอดี ขนาดสอบมันยังไป พาน้าหนุ่ยไป หาหมอ <laughs> ขนาดสอบเนี่ย โอเคครับ ไม่รู้ผมแก่มันจะดูแลเปล่า แกล้งมันทุกวันโอเคเลิกคุยถึงไอ้หาอิมละ ผมขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับ ก็ ก็ บูชาไฟล์ผมไปแล้วสามารถเข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี ไปหล่อโลหะที่โรงหล่อจิวเวลรี่ที่เขาไปหล่อเงินหล่อทองหล่อแหวนนะ ละเอียดขนาดไหนอะ หล่อได้หมดเลยเข้าเครื่องจิวเวลรี่นะครับ บูชาไฟล์ผมไปแล้วก็ เข้าเครื่องจิวเวลรี่ แต่คุณต้องใช้เรซินเฉพาะของเครื่องหล่อจิวเวลรี่นะครับเรซินแว็กนะครับมีขวดละ ห้าพัน กับขวดละ หนึ่งพันสามร้อย ก็ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมก็จะฉายมาให้ดูว่า งาน ไฟล์ผมมาเข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี ได้จริงไหมอะไรเงี้ยไปผ่าแกะไม้ไป เข้าเครื่อง C ไปหล่อเป็นเงินเป็นทอง ไป เข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี หล่อเป็นดินเผาก็แล้วแต่คุณมีเครื่อง ซี เอ็ม ซี อะไรหรือคุณมีวัตมีวัตถุดิบ วัตถุดิบดินเผาวัตถุดิบไปหล่อโลหะก็แล้วแต่คุณเลยคุณมีแค่ไฟล์เท่าปลายนิ้วก้อยแล้วคุณก็ใช้ได้คุณตายไปแล้ว ลูกหลานก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ แค่หมื่นห้าคือค่าแรงขั้นต่ำของเงินเดือนพนักงานขั้นต่ำนะครับ พนักงานขั้นต่ำหมื่นห้าแค่เดือนเดียวแล้วคุณใช้ได้ตลอดชีวิตเลย นะครับ เดี๋ยว ผมว่าผมจะถอดกระหนกออก <laughs> ไม่รู้เรื่องพอยิบก็ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะแต่หนังสือพิมพ์ปรับแล้วครับขอขายของครับถ้าเกิดใครสนใจไฟล์ก็ติดต่อมานะครับ แหวนนิ้วไหนก็บอกมาได้ผมให้ขนาดได้หมดนะครับ โอเคครับแต่นี้หลักๆที่ผมก็มาขนาดมาจากแหวนเจ้าพ่อตากแหวนนิ้วชี้ ก็ได้หมดนะผมเขียนไฟล์ให้ได้หมด ก็สนใจ ไฟล์ก็ติดต่อมาได้หรือเป็นหน้าคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรผมทำให้ได้หมดนะครับ ผมอยู่สวนหาดเกาเหลืองข้าวหอมครับหยุดแล้วโอ้โหยุงกัดหลังแสบเหลือเกินผมอยู่กลางทุ่งนะยุงป่า <laughs> ไปแล้ว ขอให้องค์ละเก้าคุ้มครองนะครับมีความสุขกันทั้งโลกเลยไปแล้ว องค์เก้าคุ้มครองครับ <laughs> นะครับ อยู่ที่บ้านมากินข้าวที่บ้านมานวดที่บ้านนะครับ มาซื้อปุ๋ยมาซื้อข้าวสารมามีตู้ซักผ้ามีตู้หยอดน้ำมี ตู้เอ้ยมีน้ำแพ็คโรงงาน น้ำแพ็คขายส่งนะครับ ที่ข้าวหอมมีจัดเลี้ยงงานแต่งงานโต๊ะจีนมีรับเหมาก่อสร้างนะครับที่เก้าเหรียญ มีนวดสปาแผงไทยผ่อนคลายนะครับ เนี่ยโรงนวด <laughs> เจ้าของโรงนวดครับ โอเคครับ มีกาแฟ มีอาหารตามสั่งเยอะแยะเลยนะครับ ข้าวตามสั่งไปแล้ว ยุงกัดเก็บของแล้วครับ พรุ่งนี้มาดูงานกันต่อครับ องค์ละเก้าคอครับ ช่วยแม่ขายของครับ แล้วก็โฆษณาขายของตัวเองด้วย ไปแล้วครับ องค์ละเก้าคอมีความสุขกันทั้งโลกเลย ไปแล้วครับขี่กันปลอดภัยครับ